คนเกิดวันพฤหัสบดีได้ไพ่ราชินีดาบ3ดาบ Hermit 4ถ้วย2ดาบช่วงนี้ครับคนวันพฤหัสบดีต้องฝ่าฟันต้องเข้มแข็งต้องอดทนต้องทรหดทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือแม้กระทั่งผู้คนมักจะมาปรึกษาหรือจะมีการตัดสินใจแต่อยู่ในช่วงของรังเลและว้าวุ่นแต่บอกได้เลยนะครับให้กล้าคิดกล้าตัดสินใจและใช้ความเด็ดเดี่ยวไปปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายลงไปในทางด้านที่ดีเพราะไพ่ Hermit ไพ่ฤาษีหมายถึงความใจบุญใจกุศลหรือสิ่งที่คุณจะช่วยเหลือช่วงนี้ครับการเงินมีแต่เรื่องของรายจ่ายเต็มไปหมดเลยนะครับการต่อสัญญาเอกสารบางสิ่งบางอย่างกำลังสิ้นสุดลงต้องใช้เงินต่อสัญญาหรือว่า renovate หรือว่าทำสิ่งต่างต้องมุ่งมั่นช่วงนี้มีโอกาสซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่หรือว่าโทรศัพท์ตกหล่นแตกซ่อมเคสซ่อมสิ่งต่างๆทุกสิ่งอย่างหน้ากระจกนะครับก็ต้องบอกว่าเสียเงินอีกแล้วครับแต่ไม่ต้องกลัวครับมีเงินให้เสียเสียแล้วรวยเสียแล้วมีสิ่งต่างๆที่ดีเพราะอะไรให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะครับจะมีโชคลาภกับสิ่งที่เสียนี่แหละครับ2ดาบเกี่ยวข้องกับเบอร์โทรศัพท์จะให้โชคให้ลาภเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ต้องลุยต้องมุ่งมั่นนะครับเรื่องของสุขภาพนะครับและความรักต้องมีความมุ่งมั่นต้องมีความเพียรพยายามและอุตสาหะจะทำได้ดีนะครับเช่นรักใครชอบใครต้องใช้ความเพียรพยายามมุมานะไปและจะประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างคนโสดนะครับจะต้องกล้าหาญมีโอกาสมีพ่อสื่อพ่อชักคนที่มีครอบครัวแล้วต้องระวังคำพูดนะครับอารมณ์ความรู้สึกในช่วงนี้มักจะมีปัญหากันได้เรื่องของความ สุขภาพต้องระวังเกี่ยวข้องกับเจ็บป่วยที่เกี่ยวข้องกับทรวงอกหน้าอกความดันการวิงเวียนศีรษะให้พากันไปทำบุญนะครับเมื่อมีไพ่ฤาษีสิ่งศักดิ์สิทธิ์การทำบุญใส่บาตรหรือแม้กระทั่งไปในสถานที่สิ่งต่างๆที่ท่านเคารพนับถือบูชาก็ได้นะครับ